สวัสดีค่ะนักศึกษาที่น่ารักทุกคน พบกับครูก้อนางสาวสุธิดาสมภา ครูสกรระดับอำเภอบัวใหญ่ ในรายวิชาการป้องกันการทุจริต รหัสสค32036ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในหัวข้อเรื่อง ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตค่ะ
ความละอายหมายถึงการกระทำที่ก่อให้เกิดความรู้สึกอาย ในการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ควร ละอายที่จะทำความผิด ละอายแก่ใจตนเองที่จะทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม เพราะถ้าเราทำผิดจะพบกับโทษหรือผลของการกระทำนั้น ตัวอย่างเช่น การทุจริตการลอกข้อสอบ อาจจะไม่มีใครสังเกตเห็น แต่เป็นความผิดละอายแก่ใจคนนั้นก็จะไม่กล้าทำ การขโมยเงินเพื่อนที่ไม่ใช่ของตนเองซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง เพราะถ้าเราถูกจับได้ต้องได้รับโทษของการกระทำนั้น ดังนั้นความละอายเราต้องระลึกตนเองอยู่เสมอไม่ให้ทำในสิ่งที่ผิด นั่นคือเราต้องมีความละอายต่อใจและละอายต่อการกระทำผิด ความไม่ทนต่อการทุจริตหมายถึงการแสดงต่อการกระทำที่เกิดขึ้นกับตนเอง บุคคล หรือสังคม ในลักษณะที่ไม่ยินยอมไม่ยอมรับ ความไม่ทนสามารถแสดงออกได้หลายลักษณะ ตัวอย่างเช่น ความไม่พอใจที่เพื่อนแซงคิวซื้อของ เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งผู้ถูกแซงคิวจะแสดงออกให้ผู้ที่แซงคิวรับรู้ โดยแสดงกิริยาหรือบอกกล่าวให้ทราบ เพื่อให้ผู้ที่แซงคิวยอมรับที่จะต่อท้ายแถว ความไม่ทนเห็นเพื่อนถูกกลั่นแกล้ง เพราะการกลั่นแกล้งเพื่อนเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราสามารถแจ้งคุณครูหรือบอกเตือนเพื่อนไม่ให้กลั่นแกล้งเพื่อนอีกคนได้ ดังนั้นความไม่ทนต่อการทุจริต คนจะมีความไม่ทนต่อการทุจริตมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของแต่ละบุคคล และผลกระทบที่เกิดจากการกระทำนั้น ตอนนี้นักศึกษาก็ได้เรียนรู้และเข้าใจเรื่องความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตแล้ว เรามาตอบคำถามจากเรื่องที่เรียนกันนะคะ ข้อที่ 1 ข้อใดคือความหมายของความละอายต่อการทุจริต ติ๊กตอก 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 ตอบงองู การหลีกเลี่ยงการกระทำความผิดศีลธรรมเพราะรู้สึกผิด ข้อที่ 2 นักศึกษาควรแสดงพฤติกรรมอย่างไรเมื่อแสดงถึงความไม่ทนต่อการทุจริต ติ๊กตอก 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 ตอบขอไข่ เตือนเพื่อนเมื่อเห็นพฤติกรรมที่ผิด ข้อที่ 3 นักศึกษากลุ่มหนึ่งจัดกิจกรรมโดยใช้เงินบริจาคจากชุมชน แต่มีการเบิกจ่ายเงินเกินจริง นักศึกษาควรทำอย่างไร ติ๊กตอก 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 ตอบขอไข่ แจ้งครูที่ปรึกษาหรือผู้ดูแลโดยตรง คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อให้นักศึกษาเกิดความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต มีจิตสำนึกที่ถูกต้อง เคารพในกฎหมาย ยึดมั่นในคุณธรรม และเฝ้าระวังการทุจริตค่ะ จัดทำโดยนางสาวสุธิดาสมภา ที่ปรึกษา นายนพรัตน์แจ้งหมื่นวัย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบัวใหญ่